วันนี้ก็ได้มา ยืนอยู่ปากแม่น้ำโขงไม่ใช่ไม่ใช่ปากแม่น้ำโขง ปากแม่น้ำมูลเอ่อ คือแม่น้ำมูลอะไรมาลงแม่น้ำโขงตรงนี้ตรงวัดโขงเจียมนี่แหละ มันก็กลายเป็นแม่น้ำสองสีคือแม่น้ำมูลมันจะใสกว่าไงเขาก็เลยมีคำว่า เอ่อโขงสีปูนเนี่ยสีปูนแม่น้ำโขงเนี่ยมันสีปูนส่วนแม่น้ำมูลนั้นออกสีครามแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยครามเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าก็นะ ก็ได้เห็นนะครับ โขงสีปูนมูลสีคราม แต่ว่าวิวทั่วไปสวยมาก มีเรือหาปลาเยอะเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมปลายเดือนมิถุนายนเนี่ย ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูจุดแม่น้ำสองสีครับแม่น้ำสองสีตรงนี้อยู่ที่ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีก็คือเป็นจุดที่แม่น้ำโขง แล้วก็แม่น้ำมูลเนี่ยมาบรรจบกันบริเวณนี้เรียกว่าบ้านดอนด่านเกาะที่เห็นอยู่ด้านหน้านั่นคือเกาะดอนด่านนะครับแต่ว่าเกาะถึงจะอยู่ใกล้ฝั่งไทยแต่ว่าอยู่ในเขตประเทศลาวนะครับนี่ วัดโขงเจียม มีฝั่งลาวฝั่งไทยมีแม่น้ำสองสายมาบรรจบกันดูเส้นประนั่นก็คือเส้นเขตแดนระหว่าง แม่น้ำโขงแม่น้ำมูลนะครับแม่น้ำลาวอยู่ทางด้านบนเกาะแก่งที่อยู่ในลำน้ำโขงก็จะเป็นของประเทศลาวครับ ท่านผู้ชมบริเวณแถบนี้เนี่ยจะเห็นดอกไม้อยู่เยอะแยะมากมายดอกสีม่วงสวยทีเดียวนะครับมันคือดอกอะไรในช่วงหน้าฝนแบบนี้มันบานเยอะแยะมากมายตามริมถนนของข้างทางอ๋อมันคือ อินทนิลครับท่านผู้ชมมันคืออินทนิลอินทนิลเนี่ยมันจะมีสองอย่างอินทนิลน้ำกับอินทนิลบกแต่ที่เห็นนี่ส่วนใหญ่เป็นอินทนิลบกครับลำต้นเป็นไม้พุ่มขนาด ขนาดกลางก็คือไม่ได้ใหญ่มากสูงสุดก็ประมาณสักยี่สิบเมตรลำต้นตรงเปาลำต้นนี่เป็นมีคุณค่าทางเศรษฐกิจนะครับท่านผู้ชมและข้อสำคัญเนี่ยใบมันเนี่ยเอาไปต้ม แก้โรคเบาหวานได้นะครับเนี่ยอันนี้ลักษณะลูกลักษณะฝักเอามาให้ดูกันก็ผมขับรถไปเที่ยวอุบลราชธานีเห็นดอกอินทนิลเนี่ยเยอะแยะมากมายอินทนิลสลาแล้วก็ตะแบกนั่นเป็นไม้ตระกูลเดียวกันนะครับมันจะออกดอกไล่ๆกันนะครับเอ่อตะแบกบานแล้วร่วงเนี่ยนะครับก็คือตะแบกเนี่ยก็จะบานก่อนแล้วก็มาสลาสลานี่จะบานช่วงหน้าแล้งเลยครับสลานี่ก็จะสวยมากลำต้นตรงเปล่าแล้วก็มาเนี่ยช่วงต้นฝนหน้าฝนเนี่ยนะครับก็จะเป็นอินทนิลเพราะฉะนั้นเวลาขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเห็นดอกพวกนี้อยู่ริมทางเอ๊ะมันต้นอะไรสีมันคล้ายๆกันแต่ว่าออกดอกไม่ตรงกันนะครับก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่ามันคืออินทนิลมันมีอินทนิลน้ำกับอินทนิลบกเอามาต่อที่อันนี้แม่น้ำมูลครับแม่น้ำมูลเนี่ยอันนี้ทางด้าน ฝั่งประเทศไทยอันนี้ก็ตรงบริเวณวัดโขงเจียมแล้วครับท่านผู้ชมบริเวณนี้ก็จะ แม่น้ำแม่น้ำมูลก็จะไหลมาแม่น้ำมูลเนี่ยยาวประมาณสักหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะครับมีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดนครราชสีมาเป็นแม่น้ำสำคัญของภาคอีสานทีเดียวนะครับมูลเนี่ยถ้าจะสะกดถูกๆก็ต้องมอสระอูนอหนูนะครับมูลแปลว่ามีคุณค่าแต่ว่าทางการมาสะกดเป็นลอลิงมูลนะแปลว่าขี้เลยนะครับเพราะนั้นก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะสะกดให้ถูกต้องต้องเป็นมอม้าสระอูนอหนูครับอันนี้แม่น้ำมูลครับอ่ามูลเอ่อ มูลเนี่ยก็สีสีครามเพราะว่าน้ำมูลเนี่ยมันไหลมาจากเอ่อนั่นนะโคราชนะครับผ่านบุรีรัมย์สุรินทร์ลงอุบลศรีสะเกษเนี่ยนะครับก็มาลงเอ่อมาพบกับแม่น้ำโขงที่บ้านโขงเจียมบ้านดอนด่านนี่แหละครับ มีความยาวหกร้อยเกือบเกือบเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะครับมีเขื่อนสำคัญก็คือก่อนที่จะลง แม่น้ำโขงนี่ก็จะมีเขื่อนปากมูลกั้นอยู่แล้วก็มีแก่งตะนะนะครับอันนี้ก็วัดโขงเจียมครับท่านผู้ชมวันนี้ฝนโปรยโปรยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูผมก็อยู่มาจนแก่เฒ่าแล้วล่ะครับก็ยังไม่เคยมาเที่ยวเลยนะครับเนี่ย บริเวณปากมูลเนี่ยนะครับ แม่น้ำสองสีเนี่ยแหละครับอันนี้ผมมายืนอยู่เนี่ย ทางด้านซ้ายนี่คือแม่น้ำโขงอันนี้ดอนด่านครับเนี่ยดอนเกาะดอนเนี่ยนะครับก็จะเป็น ฝั่งของสปป.ลาวแล้วล่ะครับแม่น้ำโขงก็ไหลเรื่อยไปตามนี้ครับเนี่ยไหลมาทางซ้ายมาจากซ้ายไปขวาเนี่ยไหลอ้อมมาทางนี้เป็นสีขุ่นเลยทีเดียวครับแม่น้ำโขงก็จะไหลแรงกว่าในหน้านี้นี่ทางด้านขวาที่มาบรรจบนั่นนะครับคือแม่น้ำมูลครับท่านผู้ชมแม่น้ำมูลก็จะไหลอ่อนกว่าเพราะว่าแม่น้ำมูลก็จะมาโดนเขื่อนปากมูลกั้นไว้ไม่ให้ไหลลงแม่น้ำโขงสมดนะครับต้องเก็บเอาไว้ใช้บ้างแล้วครับ ไม่อย่างนั้นก็ประเทศเราก็จะแห้งแล้งนะครับนี่ ฝั่งแม่น้ำมูลครับนี่ ผมก็เพลิดเพลินมาเดินออกกำลังกายแล้วก็มาชมวิวนะครับแม่น้ำสองสีได้ยินชื่อมานานแล้วครับเอ๊เดี๋ยวไม่ได้เห็นว่ามันสองสียังไงแต่ว่าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยแยกยากนะครับเพราะช่วงฤดูฝนแบบนี้เนี่ยมันแยกกันยากต้องไปยืนสังเกตจริงๆอ่ะจุดไหนที่มันสังเกตง่ายที่สุดล่ะครับท่านผู้ชมก็ต้องเป็นจุดนี้แหละครับหน้าวัดเลยครับนี่ก็ต้องขับรถต่อมาบริเวณหน้าวัดนี่ก็เป็นเอ่อเอ่อบริเวณเกาะอยู่หน้าวัดเนี่ยเดี๋ยวเอ่อผมจะหามุมที่เห็นภาพชัดๆเลยนะครับว่ามันเป็นแม่น้ำสองสีอย่างไรอ่ะดูยังไงมันก็ยังเห็นมันเห็น ยังเห็นเป็นอันนี้เริ่มเห็นแล้วครับเนี่ยทางด้านขวาคือแม่น้ำมูลสีจะอ่อนกว่านะครับ สีเป็นคลามส่วนทางด้านขวาเอ่อทางด้านซ้ายนั่นคือแม่น้ำโขงนะฮะเนี่ย สังเกตออกไหมครับเดี๋ยวผมเอาจุดประให้ดูก็แล้วกันนี่วัดโขงเจียมอยู่ตรงนี้นะครับแม่น้ำโขงอยู่ทางด้านด้านบนแม่น้ำมูลอยู่ทางด้านล่างนะครับอันนี้ฮะอันนี้เป็นภาพที่ผมไม่ได้ถ่ายเองนะอันนี้เอามาจากอินเทอร์เน็ตแต่ว่าที่ถ่ายเองคืออันนี้ฮะเนี่ยเห็นไม่ชัดมากนะครับที่เขาอินเทอร์เน็ตเขาถ่ายมาเนี่ย เอาผมมาทำจุดประอย่างนี้จะเห็นชัดเลยนะครับแม่น้ำโขงทางด้านซ้ายแม่น้ำมูลทางด้านขวานี่นะครับถ้าเอาจุดประออกก็พยายามสังเกตเองก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าสนุกสนานมาทดลองสายตาแม่น้ำโขงไหลเอื่อยเนี่ยนะครับอ้อมมาทางตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจากซ้ายไปขวา นะครับแล้วก็มาบรรจบกับแม่น้ำมูลทางด้านขวานะครับก็นี่ก็เป็นการทดสอบสายตาตัวเองเป็นการทดสอบว่าเอ๊ะตาเรายังแยกกันออกไหม <laughs> ระหว่าง <laughs> สีปูนกับสีครามเขาบอก โขงสีปูนมูลสีคราม <laughs> แยกออกไหมท่านผู้ชมอ่ะแยกอีกทีแยกอีกทีอ้าวดูซินี่ครับ <laughs> ถ้าไม่มีจุดประนี่บางคนแยกไม่ออก <laughs> เอาเป็นว่านะเออก็เนี่ยเป็นความสนุกสนานในการแยกสีนะครับท่านผู้ชมเออผมก็พยายามดูนะมันมันก็มันก็โอเคนะก็เห็นแต่ไม่ได้ชัดมากนะครับเนื่องจากว่า น้ำมันก็ขุ่นทั้งด้องทั้งทั้งมูลทั้งโขงนะครับแต่ว่าสรุปก็คือแม่น้ำโขงมันขุ่นกว่าว่างั้นเถอะแล้วก็มันแรงน้อยแม่น้ำโขงมันแรงน้อยกว่ามันจึงดันแรงน้ำเข้ามาในปากแม่น้ำมูลเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะอ่ะเพลิดเพลินในการดูวิวบริเวณนี้เราเห็นชาวประมงนะครับก็หาปลากันอยู่ชาวประมงส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นชาวสปป.ลาวแล้วครับเพราะว่าเขตแม่น้ำโขงเนี่ยในการทำที่สนธิสัญญากับฝรั่งเศสเนี่ยก็ถูกประเทศไทยก็ถูกเอาเปรียบแล้วว่าเกาะแก่งที่อยู่ในแม่น้ำโขงนะเป็นของลาวทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเส้นเขตแดนมันจึงเข้ามาใกล้ฝั่งประเทศไทยมากเลยอันนี้นี่ซูมมาให้เห็นใกล้ๆเนี่ยเห็นชัดไหมฮะเออเนี่ยฮะเนี่ย ทางด้านขวาคือแม่น้ำมูลนะทางด้านซ้ายคือแม่น้ำโขงแต่ว่าแม่น้ำโขงเนี่ยมันดันเข้ามาในปากแม่น้ำมูลเลยทีเดียวท่านผู้ชม เอาเป็นว่า ผมก็สนุกสนานการแยกสี <laughs> ทางด้านซ้ายนี่แม่น้ำโขงเกาะนี่ของของสปป.ลาวนะครับเนี่ย ก็ช่วงที่เราทำสนธิสัญญาประเทศที่แข็งแรงกว่าก็เอาเปรียบประเทศที่อ่อนแอกว่านะครับช่วงนั้นนะก็คือเราถูกรุกรานจากเจ้าอาณานิคมคือฝรั่งเศสแต่ก็โชคดีที่เราไม่ได้ไปเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าเราก็ถูกเอาเปรียบอ่ะนี่เอ่อ ก็เรือประมงในแม่น้ำมูลแล้วครับ ถ้าอยู่ในเนี่ยบริเวณนี้เป็นเขตไทยแล้วนะครับ ก็จุดนี้เป็นจุดที่แม่น้ำโขงจะแยกออกจากแผ่นดินไทยแล้วก็ไหลเข้าสปป.ลาว ก็คือเอ่อมีจำปาสักอะไรพวกนี้นะครับอยู่ทางด้านขวาเพราะแต่เดิมแขวงจำปาสักนี่ก็อยู่ประเทศไทย ในช่วงที่การเสียดินแดนแลกกับจังหวัดตราดก็ต้องเอาแคว้นจำปาสักส่งให้ ฝรั่งเศสไปนะครับ เพราะนั้นก็อย่าไปมองประวัติศาสตร์อะไรเยอะแยะเลยครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะเครียดเปล่าๆเอาเป็นว่าทุกวันนี้ก็อยู่กันอย่างสงบสุขก็แล้วกันทุกวันนี้เนื่องจากมันมีโลกอินเทอร์เน็ตก็มีดราม่าข้ามประเทศกันเยอะมากระหว่างคนไทยคนลาวคนกัมพูชาคน ไทยเนี่ยนะครับก็ จริงๆเรายกประเทศแบ่งหนีกันไม่ได้มันก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้นะครับผมว่าเพื่อนบ้านกันเนี่ยพยายามปรองดองกันไว้ดีกว่านะครับทำมาค้าขายแล้วยกตัวอย่างว่าในหมู่บ้านเราถ้าเราทะเลาะกับเพื่อนบ้านข้างๆบ้านทั้งสองข้างเลยเนี่ยนะครับ <laughs> เราจะอยู่ไม่เป็นสุขนะเพราะนั้นก็ บางทีเนี่ยผมดูดราม่าใน TikTok ในอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าพวกนักเลงคีย์บอร์ดจะทำให้เกิดปัญหาระหว่างประเทศเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น คนไทยคนลาวคนกัมพูชาคนไทย เนี่ยนะครับก็มันเกลียดชังกันก็ไม่ดีหรอกครับบ้านพี่เมืองน้องก็อยู่ใกล้ๆกันอย่าเรียกว่าบ้านพี่เมืองน้องเลยเพื่อนบ้านกันนะครับเพราะนั้นก็ปรองดองกันไว้ดีกว่านะครับเอาเป็นว่านี่ไปเที่ยวเขตชายแดนฝั่ง โขงเจียมนะฮะโขงเจียมปากแม่น้ำสองสีครับอ่ะนี่ครับบริเวณวัดโขงเจียมเอ่อก็วัดเขาก็ร่มรื่นมากมายนะครับมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ตรงนี้วัดโขงเจียมนะถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากวัดหนึ่งเลยครับเป็นวัดที่เป็นจุดชมวิวแม่น้ำสองสีเลยล่ะเขาบอกว่าจุดชมวิวแม่น้ำสองสีช่วงที่ดีที่สุดก็คือช่วงเดือนเมษายนนะครับท่านผู้ชมเมษายนจะเห็นชัดแต่ว่าน้ำน้อยวัดโขงเจียมเนี่ยเขาก็เอ่อไปไหว้พระด้วยนะครับแล้วก็ ไปดูวิวจุดแม่น้ำสองสีครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวจบจากนี้ก็จะขับรถไปโน่นแล้วล่ะครับไป อุบลนี่จะติดกับศรีสะเกษนะแล้วก็ที่ศรีสะเกษก็จะมีผลไม้เยอะนะตอนนี้ก็ผลไม้ที่ศรีสะเกษนี่ก็เยอะมากนะครับก็เทียบเคียงกับจันทบุรีเลยล่ะมีทุเรียนภูเขาไฟด้วยอันนี้บริเวณหน้าวัดโขงเจียมนะวันนี้อากาศเย็นฝนโปรยตั้งแต่คืนมาแล้วล่ะครับ ก่อนที่ผมจะมา จุดชมวิวแม่น้ำสองสีนี่ผมก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแสงแรกของประเทศไทยก็คือบริเวณ บริเวณผาแต้มนะฮะบริเวณผาแต้มเนี่ยก็จะเขาบอกว่าพระอาทิตย์ในประเทศไทยมันจะขึ้นก่อนที่อื่นเลยเนี่ยฮะก็มาดูจุดตรงนี้นะฮะผาแต้มแล้วก็ไปดูน้ำตกโรงรูปรากฏว่าปีนี้ฝนน้อยครับน้ำตกโรงรูก้มก้มน้ำน้อยไม่สวยเท่าภาพที่เห็นนะครับก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชม จังหวัดอุบลราชธานีถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายมีช่องแม็กมี นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขับรถผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารก็เห็นวัดภูเขาแก้วหรือวัดป่าภูเขาแก้วครับ เป็นวัดป่าอรัญญวาสีสังกัดนิกายเถรวาทนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดที่สวยงามทีเดียวนะครับ ก่อสร้างพระอุโบสถในรูปร่างสวยงาม อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ห่างจากอุบลราชธานีก็ประมาณสัก สี่สิบสี่ กิโลเมตร ผมก็เดินเข้าไปในบริเวณพระอุโบสถครับ วัดนี้เป็นวัดป่านะครับ อยู่ในเขตอำเภอพิบูลมังสาหาร บริเวณวัดเนี่ยท่านผู้ชมเขาก็ก่อสร้างด้วย เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ เครื่องปั้นดินเผาอะฮะ เป็นอิฐนะ เป็นอิฐแล้วก็เคลือบสีสวยงาม มีสะพาน มีอะไร เอาเป็นว่ามันเป็น มันเป็น เอ่อ พุทธะ เอ่อ ที่สวยงามมากแห่งหนึ่งนะครับ พุทธสถานที่สวยงามมากแห่งหนึ่งเลยนะครับ ของประเทศไทยเนี่ย เอ่อ จะเป็นอิฐ อิฐแบบนี้นะ ผมถ่ายตั้งแต่อิฐขึ้นไปเนี่ยท่านผู้ชม แล้วก็ดูเนี่ยนะครับ เขาประดับด้วยอิฐหมดเลย เอ่อ ทั้งโบ อุโบสถ แล้วก็บริเวณวัดเนี่ยนะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ ก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็สวยงามจนตะลึงแล้วครับ วัดป่าภูเขาแก้ว อันนั้นที่ผมถ่ายมุมกล้องให้มันเห็นภาพกว้างๆนะฮะ เสามันก็เลยโค้งเป็นดูเป็นภาพแปลกๆหน่อย แต่ว่าเข้าใจนะครับว่ามันเป็นภาพที่ต้องการเก็บบริเวณข้างในให้มันให้มันหมดนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เดินเข้าไปในพระอุโบสถ พระอุโบสถเนี่ยพื้น พื้นก็จะปูด้วยไม้ ก็จะเห็นว่าการประดับตกแต่งก็จะแตกต่างจากวัดโดยทั่วๆไปส่วนรวม เพราะจะประดับตกแต่งด้วยอิฐนะครับ ก็ไม้นะครับ ภายในเนี่ยก็ดู ดูแปลกตาดูสวยงามเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นพุทธสถานที่สวยงามมากแห่งหนึ่งเลยนะครับ จริงๆแล้วพุทธสถานในประเทศไทยเนี่ย โอ้โห แต่ละที่ละที่เนี่ยสวยงามมาก แถวนครพนม แถวภาคอีสานเนี่ยมีวัดสวยๆเยอะมากท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเจรไนกันไม่หวาดไม่ไหว เอ่อ ถ้าไหว้ให้ครบทุกวัดเนี่ยคงไม่ไหว นี่มีตู้บริจาคด้วยนะครับ เนี่ย เอ่อ สแกนบริจาคได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวาง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ไอ้ที่สแกนจ่ายเงินไม่ได้ อันนี้ก็บริเวณที่ เอ่อ ไม้แกะสลักประตูนะครับ ก็ถือว่าเป็น โอ้ เขาก็แกะสลักสวยงามมากทีเดียวท่านผู้ชมเนี่ย เป็นภาพผมถ่ายมาก็เอาเป็นว่าก็ได้สแกนทำบุญแล้วก็ เอ่อ ได้ความสุขนะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องทำบุญบริจาคทานบ้างนะครับท่านผู้ชม ให้แก่ศาสนา ให้แก่ เอ่อ เพื่อนบ้าน ให้แก่ประชาชน ให้แก่ เอ่อ เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าทำบุญกับศาสนาเนี่ยได้ความสุขทางใจเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ อาจากวัดนี่จะขับรถไปต่อเดี๋ยวก็จะไปศรีสะเกษแหละครับ ไปกินทุเรียนภูเขาไฟกันนะครับ ผมทำไว้คลิปหนึ่งทุเรียนภูเขาไฟ เดี๋ยวสแกนจ่ายเงินทำบุญก่อนนะครับ สแกนทำบุญ ถ้าทำไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานทำให้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะอนุโมทนาด้วยกันอ่ะไปกินทุเรียนภูเขาไฟกันนะครับแล้วก็จบคลิปนี้เท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ
ขับรถผ่านจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมเขามีทุเรียนภูเขาไฟ อันนี้ก็เลยจะจอดซื้อกินสักหน่อยจริงๆแล้วก็คือเทสนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยก็กินแต่ทุเรียนจันทบุรีนะ ทุเรียนเอ่อ ทุเรียนป่าละอูก็กินมาแล้ว ทุเรียนระยองกินแล้วอ่ะ ลองทุเรียนนี่ ทุเรียนภูเขาไฟครับ